ฮะ
ปัญหาวันนี้เนี่ยของเราเนี่ยคือ เรื่องของ ไอ้การสื่อสารของรัฐบาลเนี่ย ไม่ได้เป็นคือรวมอำนาจไว้ที่นายก แต่ว่าการสื่อสารเนี่ยมันไม่ได้เป็นการสื่อสาร อย่างชัดเจนจากนายกเลย นะครับว่า
อืม
จะทำอะไรอย่างไรทำไมต้องทำอย่างนั้นทำไมต้อง ไม่ทำอย่างนี้ ต้องอธิบายประชาชนเข้าใจวันนี้ปัญหาคือประชาชนไม่เข้าใจแล้วก็คำสั่งก็แย้งกันไปแย้งกันมาขัดกันไปขัดกันมาก็เลยทำให้ความสับสนมันสูงมากนะครับนอกเหนือจากปัญหาเศรษฐกิจ
ครับ
ปัญหาเรื่องของ โรคระบาดแล้วเนี่ยมันยังมีปัญหาความสับสนในทิศทางของประเทศทำให้คนเตรียมตัวไม่ถูกทำอะไรไม่ถูกนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่
อืม
ต้องจัดการแก้ไขด่วนไม่งั้นมันจะแย่กว่านี้ไวรัสเนี่ยนะ
ครับ
มันก็คือมันเหมือนกับ เชื้อโรคที่มันเข้าโจมตีร่างกายเรา แต่ว่าวันนี้ไวรัสมีเยอะแยะไปหมดแต่หลายตัวเรามีภูมิ หลายตัวเราไม่บางตัวตัวนี้เราไม่มีภูมิ ไม่มีภูมิเนี่ยเราก็ต้องสร้างภูมิการสร้างภูมิคือหมายว่าภูมิร่างกายของเราให้แข็งแรงเพื่อต่อสู้กับมัน
ครับ
ภูมิไม่พอก็กระตุ้นในการฉีดวัคซีนกระตุ้น เพราะเรามีภูมิที่มีแอนติบอดีหรือมี immune และมี immune เนี่ยเพียงพอเนี่ย ไวรัสก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องเข้าไปหาสาเหตุก่อนว่า
อืม
สาเหตุวันนี้เพราะว่า เราเนี่ย ไม่ได้ดูแลในเรื่องของวัคซีนเพียงพอ วัคซีนนี่ก็เป็นเรื่องปริศนา
อืม
เป็นปริศนาจริงๆทำไมต้องสั่งแค่ซีโนแวคกับแอสตรา ทำไมพวกวัคซีนตัวอื่นไม่สั่ง ซีโนฟาร์มนี่ถ้าหากว่ามูลนิธิราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ไม่นำเข้ามาก็ไม่มีนะคนอื่นก็นำไม่ได้ แปลกนะมันเป็นเลนลับมากเลยอ่ะมันเหมือนกับว่าเฮ้ยคุณอย่ามาแย่งตลาดสองอันนี้นะ
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่มันเป็นเรื่องความเป็นอยู่เป็นความเป็นความตายของประชาชน ทำไมแล้วคุณอย่างเนี้ยบอกประกาศเลยว่า ไฟเซอร์สั่งมาแล้ว20 ล้าน ยังไม่เห็นเซ็นสัญญาเขาเลย แล้วจะมาได้ไงแล้วมาแล้วบอกตกลงมาแล้วจะฉีดให้ประชาชนฟรีแบบนี้หรือว่าจะมาขายให้ประชาชนนะ อันนี้ไม่มีความชัดเจนสักอย่างหนึ่งว่า คือตัวเองไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองจะทำอะไรอ่ะ อย่างโมเดอร์นานี่ชัดเจนแล้วว่าเอามาขาย
ครับ
ให้ประชาชนใครมีตังค์ไปซื้อเอาเอง
อืม อืม
1,000 กว่าบาทต่อโดสหนึ่งอะไรเงี้ยก็ว่าไปแต่ไอ้ไฟเซอร์ว่าไง จอห์นสันแอนด์จอห์นสันว่าไงสั่งมา5 ล้านสปุตนิกวันนั้นผมพูดก็เลยบอกสั่งมาแล้วโทรมาแล้ว10 ล้านจะมา ตกลงมันอยู่ไหนอะ หรือมันส่งขึ้นไปบนอวกาศแล้วสปุตนิก
นั่นนานแล้วนะครับหลายสิบปีอยู่แล้วนะฮะครับ
ก็เนี่ยมันวันนี้คือสิ่งที่สำคัญคือนายกพูดอะไรไปเนี่ย มันไม่มีความชัดเจนและเชื่อถือได้อะ ซึ่งมันเสียหายนะ
ครับ
แล้ววันนี้เราบางทีเนี่ย
อืม
ผมสะเทือนใจนะ รับบริจาคจากตรงนั้นตรงนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยประเทศเรามันแย่ขนาดนั้นเลยนี่ญี่ปุ่นบริจาคให้แอสตราให้1,090,000 โดสก็ต้องขอบคุณญี่ปุ่นนะมีน้ำใจญี่ปุ่นเขาเป็นคนมีน้ำใจมาประเทศที่มีน้ำใจมาตลอด แต่ว่าเฮ้ยเรามีโรงงานผลิตแอสตราในประเทศเรานะ เราส่งเราผลิตเรารับจ้างถึงแม้จะรับเป็นรับจ้างทำของเหมือนโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปก็ตามเถอะแต่ว่าเรารับจ้างทำอยู่เนี่ยวันนี้เรารับบริจาคอีกต่างหากด้วยนะ
อืม
เราผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงต้องไปรับบริจาคมันไม่เท่อะ แล้วเงินถึงเวลาไปแจกประชาชน
อืม
แล้วเงินมีตั้งเยอะแยะกู้มาก็เยอะแยะทำไมไม่ไปซื้อวัคซีนมาให้ชัดเจนไปเลยล่ะ เพราะว่าวันนี้วัคซีนเนี่ยคือตัวเอามากระตุ้น ให้ร่างกายเรามีภูมิที่จะต่อสู้กับไวรัสตัวนี้ แล้ววันนี้ บอกไว้เลยว่าเราจะต้องอยู่กับไวรัสตัวนี้ for life ทั้งชีวิต มันไม่หายไปไหนหรอก แต่เพียงแต่ว่ามันก็จะเหมือนไข้หวัดใหญ่ ที่เราจะอยู่กับมันได้อย่างไร ถ้ามันมียามีวัคซีนแล้วมียารักษาแล้วรักษาง่ายได้ง่ายขึ้น
ครับ
มันก็เหมือนไข้หวัดทั่วไปแต่ว่า
อืม
วันนี้มัน ช่วงนี้มันวุ่นวายหน่อยแต่ถามว่าเราจะเอายังไงกับการจัดการแล้วกับเศรษฐกิจที่คนกำลังตายผ่อนส่งเนี่ยจะทำยังไง